อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจเสคนเดิมนะ ในสัปดาห์นี้เนาะในวันเอ่อที่วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตู้ Argenti แล้วก็ซิลวูก็กำลังจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใน LINE Official ก็ได้ทำการประกาศไปเรียบร้อยแล้วเนาะทั้งในส่วนของตู้เอ่อตู้ตัวละคร แล้วก็ทางเฟซเพจของ Facebook เนี่ยเขาก็มีตัวของการประกาศเรื่องของตู้ light cone มาแล้ว ซึ่งสรุปได้ตามนี้นะครับ ก็จะมีตัว ห้า ดาวเป็น สอง ตัวด้วยกันคือ Argenti กับ Silver Wolf ใช่ไหมส่วน สี่ ดาวเนี่ยก็จะเป็นตัวของลิงนะครับฮันยาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของแอสตาอ่ะก็เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะมาดูกันนะครับพอเราทราบตัวของรายนามตู้กาชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาดูกันว่าไอ้พวกตัวละครเหล่านี้แล้วก็ตัวตู้ light cone เหล่านี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญแล้วก็มีความดีงามในเชิงของ meta มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งละกันอ่ะเพราะงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องผมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย k w Play ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกแล้วก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ อาร์ โอ วี ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ขอแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้องเคว่าเป๊ะทีเดียวเลยนะ อ่าเริ่มจากตัวละคร ห้า ดาวกันก่อนนะครับ ตัวละครแรกเราก็คือตัวของ Argenti เนาะซึ่งอันนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับก็เป็นตัวละคร carry นะครับสายปัญญาเนาะแล้วก็ทำ damage เป็นกายภาพนะครับสิ่งที่เรารู้ตอนนี้ยังไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าอันนี้คือสรุปให้จากตัวของ LINE Official นะครับก็คือ skill ต่อสู้เป็นลักษณะของการทำ damage ใส่กายภาพใส่ monster ทุกตัวในสนามเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ skill ultimate นะครับที่สามารถทำได้ สอง รูปแบบ จุดเด่นของตัวละครนี้อยู่ที่ตรงนี้เลยก็คือ skill ultimate มี สอง รูปแบบนะครับสามารถกดในรูปแบบของครึ่งหลอดก็ได้หรือว่าเต็มหลอดก็ได้เนาะเอ่อครึ่งหลอดเนี่ยก็คือจะทำ damage กายภาพใส่ monster ทุกตัวในสนามเฉยๆนะครับส่วนเต็มหลอดทาง LINE Official เขาบอกว่าจะเป็นการทำ damage กายภาพใส่ monster ทุกตัวในสนามในรูปแบบที่แรงขึ้น พร้อมกับมี damage แถมแบบสุ่มใส่ monster ตัวข้างๆด้วยนะครับซึ่งไอ้ damage ก้อนหลังเนี่ยจะเป็น damage เป้าหมายเดี่ยวซึ่งมีจำนวนที่ fix อยู่ก้อนหนึ่งนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะทั้งหมดเนี้ยถ้าทุกคนลองดูโดยภาพรวมเนาะก็จะเห็นว่า mechanic หลักๆของตัวละครเนี้ยจะเล่นเกี่ยวกับตัวของ skill ultimate อย่างเดียวเลยนะครับค่อนข้างเราค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าตัวละครนี้หลักๆแล้ว damage จะมาจากตัวของ skill ultimate ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาออกแบบตัวละครมาหน้าตาประมาณนี้เขาคงอยากให้เรากดเต็มหลอดนั่นแหละเนาะครึ่งหลอดเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะมันเป็นแค่การทำ damage กายภาพใส่ทุกตัวบนสนามเฉยๆแล้วก็ตัวคูณก็คิดว่าไม่น่าจะสูงเท่ากับการเต็มกับการกับการโจมตีเต็มหลอดแน่นอน แล้วก็การที่การที่ skill ultimate ของเราเนี่ยมีรูปแบบของการโจมตีที่เต็มหลอดเนี่ยแล้วเขาบอกว่ามันมี damage แถมใส่ตัวของ monster แบบสุ่มด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการเบรกเกราะเราด้วยนะครับก็ทำให้เราสามารถเบรกเกราะมอนเดียว หรือว่าเบรกเกราะของ monster ทุกตัวในสนามได้ง่ายขึ้น เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วเราคงอยากจะกดเต็มหลอดมากกว่ากดครึ่งหลอดเนาะครึ่งหลอดก็คือครึ่งพูดง่ายๆว่าครึ่งหลอดเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ว่าเราจะใช้ในการเร่งจังหวะจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะฆ่า monster ใน wave นั้นได้แล้ว แล้วเราไม่อยากจะให้มันข้ามไปอีกหนึ่ง cycle อะไรเงี้ยเรากดทิ้งไปเพื่อเคลียร์ monster wave นั้นทิ้งแล้วก็ ถ้าได้ cycle คืนมาอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ใช้ในจังหวะอะไรลักษณะงานแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเราเราคงใช้เต็มหลอดเออเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับตัวละครนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของ backload damage ที่สูงมากเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าในช่วงต้นเขาจะทำ damage ไม่ได้ค่อยได้เยอะมากนะครับแต่ว่า damage หลักๆของเขาก็มันก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะจะไปอยู่ในช่วงท้ายของ rotation ซึ่งตัวละครหน้าตาประมาณนี้เรามีให้เห็นแล้วก็คือตัวของจิงหยวนนะครับจิงหยวนเป็นตัวละครคล้ายๆกันเลยคือ damage ตอนต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ damage สุดท้ายมันจะไปลงตรง Lightning Lord ถูกป่ะครับก็คือพูดง่ายๆว่า Lightning Lord ของจิงหยวนจะถูกย้ายเข้ามาอยู่ใน skill ultimate ของตัว ตัวของ Argenti นั่นเอง ซึ่งตรงนี้มีข้อดีหลายอย่างมากๆเนาะหนึ่งคืออ่ะโอเค ทุกคนคงรู้แหละว่าพอเรามี สอง ตัวละครแยกกันคือจิงหยวนกับ Lightning Lord สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง เวลาที่เราโดนสถานะ ซี ซี อะไรก็ตามใช่ไหมครับ แล้วมันถึง turn ของ เอ่อมาถึง turn ของ Lightning Lord ก่อนที่จะเป็นการล้างของจิงหยวนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อให้เราจะล้างจิงหยวนในจังหวะนั้นไปเรียบร้อยแล้วไอ้ Lightning Lord มันก็โดนเลื่อนไป ซึ่ง damage มันก็จะโดน delay ไปถูกไหมครับ ซึ่งต่างจากตัวของ Argenti เนาะถ้าสมมติเราล้าง Argenti ได้ก็ skill ultimate ก็อยู่ตรงนั้น เราก็สามารถกดได้เลยถูกไหมครับสองคือการที่ damage หลักไปอยู่ที่ skill ultimate แทนที่จะเป็นตัวของ summon นะครับทำให้เราสามารถ stack buff ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเอ่อยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่เล่นตัวของจิงหยวนคู่กับโบรเนียใช่ไหมครับเอ่อโบรเนียมีประโยชน์สำหรับจิงหยวนตรงที่ว่าเขาสามารถกด skill เร่ง action ตัวเองขึ้นมาได้ใช่ไหมเออเร่ง action ตัวของจิงหยวนขึ้นมาได้ใช่ไหมแล้วก็ทำ damage เนาะแต่ว่าไอการเร่ง action ตรงนั้นเนี่ยมันมี damage แถมให้แต่ว่าเป็น damage แถมให้แค่หนึ่ง turn ซึ่งก็เป็น turn ของจิงหยวนอย่างเดียว แต่ว่าซึ่ง damage ตรงนั้นก้อนนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ส่งต่อไปให้ตัวของ Lightning Lord เนาะ Lightning Lord จะทำจะคิด damage เวลาเอ่อสับลงมาตอนเท่ากับ stat ของจิงหยวนนะตอนนั้น ซึ่งตรงตรงไอ้ buff ของโบเนียตรงเนี้ยไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่ามันอยู่แค่ turn หนึ่งแต่ว่าพอมันเป็นตัวของ Argenti ปุ๊บไอ้ buff โบเนียตรงนี้ยังสามารถใช้งานได้เพราะว่าใน turn นั้นเราก็สามารถกด skill ultimate ต่อได้เลยถูกไหมเอออันนี้คือตัวอย่างของการ stack buff ที่ดูดีกว่านะครับอีกหนึ่งเรื่องคือพอมันอยู่ที่ skill ultimate ปุ๊บเราเลือกจังหวะในการกดได้นะครับเช่นสมมติว่าในจังหวะนั้นเราอาจจะ skill ultimate ของเพเราเราเล่นตัวของ Argenti คู่กับเพล่าแล้วเพล่าของเรา ulti ยังไม่มาเนาะก็เออเราอาจจะหน่วง skill ultimate ของ Argenti ไว้ก่อน แล้วรอให้ถึง turn ของเพล่าให้เรียบร้อย แล้วจากนั้นเราทำการกด ulti เพล่าแล้วค่อยจ่าย skill ultimate ของตัวตัว Argenti ก็ได้ เห็นเข้าใจเข้าใจความหมายใช่ไหมคือเราสามารถเลือกได้หลายหลายรูปแบบ เพราะว่า skill ultimate เรากดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ในขณะที่ถ้าเป็น Lightning Lord ของจิงหยวนเนี่ยมันเป็น turn ที่ fix เนาะ ถ้าสมมติว่า Lightning Lord มันมาก่อนที่จะถึง turn ของเพล่าเราก็กด ulti เพล่าไม่ได้ monster ก็จะโดนก็จะไม่โดนลด def เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วยังไงซะผมมองว่า damage ตัวละครนี้ยังไงก็ดีเนาะ แล้วก็โดยภาพรวมแล้วคงจะดีกว่าจิงหยวนด้วย เพราะว่าเรามี mechanic ในการเล่นที่ค่อนข้างง่ายกว่า แล้วก็ แล้วก็ค่อนข้าง effective กว่านะครับ เพราะงั้นโดยภาพรวมตัวละครนี้ก็จัดว่าตัวเป็นตัวน่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีเนาะ ก็เดี๋ยวเอ่อไว้รอตัวละครเข้ามาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวพอจอเปิดมา test อีกทีหนึ่งละกันว่าสุดท้ายแล้วตัวละครนี้จะมีปัญหาอะไรบ้าง แต่คิดว่าโดยภาพรวมแล้วคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับอ่ะตัวละคร ห้า ดาวที่มาอีกเหมือนกันเนาะในตู้เดียวกันเลยก็คือตัวของ Silver Wolf นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ค่อนข้างเก่งมากๆตัวหนึ่งเลย ประโยชน์ของเขาเยอะมากจริงๆนะครับหนึ่งคืออ่ะแน่นอนแหละ เรารู้กันอยู่แล้วว่าจุดเด่นหลักๆของ Silver Wolf จะอยู่ที่ในส่วนของ skill ต่อสู้ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้เนาะ allow change ใช่ไหมก็คือมันเออเมื่อไหร่ก็ตามที่กด skill ต่อสู้ปุ๊บเอ่อ monster ตัวที่โดนนะครับเรา มันจะมีการสุ่มสร้างตัวของจุดอ่อนขึ้นมา ซึ่งจุดอ่อนที่เกิดขึ้นเนี้ยจะคิดตามธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมของเราเนาะมีธาตุแค่ไหนมันก็จะคิดเท่านั้น ซึ่งประโยชน์มันเยอะมากเนาะหนึ่งคือโอเคแหละ เราสามารถเล่นตัวละคร carry ที่ไม่ตรงธาตุกับตัวกับ monster ตัวนั้นได้ สอง คือต่อให้ตัวละคร carry ของเราจะตรงธาตุกับ monster ตัวนั้นแล้ว ก็การแปะจุดอ่อนเพิ่มเติมก็ช่วยทำให้เราสามารถ break เกราะ monster ได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับ การ break เกราะ monster ได้ง่ายขึ้นก็ส่งผลอะไรบ้างก็ส่งผลทำให้หนึ่งก็คือเราปลอดภัยมากขึ้น monster ตีเราไม่ได้เพราะว่าตอน break monster มันนิ่งๆใช่ไหมครับสองคือเราได้ damage เพิ่มเติมจากการเบรกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น skill ultimate ของตัว Silver Wolf เนี่ยยังมีความสามารถในการลด defense ใช่ไหมครับแล้วก็ skill ต่อสู้ของตัวเอ่อ Silver Wolf ก็มีเรื่องของการลดค่าต้านทานด้วย ซึ่ง สอง ค่านี้ทั้งค่าต้านทานกับค่า defense สองอันเนี้ยนะครับเอ่อหนึ่งคือช่วย boost damage ให้ตัวละครของเรา และ สอง คือทำให้เบรกของเราแรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วมันเป็นการ boost damage ของของทีมของเราได้ดี พร้อมกับทำการในทั้งในแง่ของการลด defense ทั้งทั้งในแง่ของการลด resistance แล้วก็ทั้งในแง่ของการเบรกตัว monster ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ รวมถึง Silver Wolf ยังมี damage ส่วนตัวที่สูงด้วยนะ ถ้ายิ่งสำหรับใครก็ตามที่มีที่เล่นตัวของ Silver Wolf เป็นลักษณะของสายเบรกเนาะก็คือพูดได้ง่ายว่าเราปั้นเป็นทรงๆว่าเราใช้เป็นตัวของเอ่อสร้อยที่เป็น break effect นะครับจุดนี้จะช่วยทำให้ซึ่งเบรกควอนตัมมันเป็นเบรกที่เราคิดมันคิดตามเลือดของ monster อยู่แล้ว ยิ่งเลือด monster มันเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัวของเบรกควอนตัมของเรามันก็จะยิ่งแรงใช่ไหมครับเพราะงั้นก็ เพราะงั้นก็ก็ยิ่งดีเนาะมันก็จะเลยจะเป็นก็เลยเป็นตัวละครที่ หนึ่ง มี damage ส่วนตัวที่ดีด้วย สอง ช่วยทำให้เรา break monster ได้ง่ายขึ้นด้วย สามเบรกแรงขึ้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็ สี่ คือ สี่ คือ damage ของเพื่อนร่วมทีมของเราง่ายเออแรงขึ้นไปทั้งหมดเลย เพราะงั้นถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมตัวละคร ห้า ดาวในรอบนี้ผมมองว่าโอเคทั้งคู่นะ ส่วนตัวผมอาจจะให้ตัวของซิลวูฟมากกว่าตัวของ Argenti นิดหน่อย คือยังไงซะตัวละคร support เป็นตัวละครที่เราสามารถใช้งานได้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะผ่านไปการเวลามันจะผ่านไปขนาดไหนก็ตาม ตั้งแต่ซิลวูฟก็เออเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันยังไม่มีตัวละคร carry ตัวไหนที่ใช้ซิลวูฟแล้วไม่ไม่ค่อยดีขนาดนั้นเลย get ปะคือยังไงซะมันเราสามารถใส่ใช้งานซิลวูฟในในแง่ของตัวละคร support เพิ่มทีมของเราได้กับทุกตัวละคร carry เลยในจนถึงณปัจจุบันเนาะเพราะงั้นยังไงซะมันไม่ตายเนาะเป็นตัวละครที่ยังไงซะมันก็ไม่ตายอยู่แล้ว support มันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้วนะครับส่วน Argenti เนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องของ content ด้วยว่าเขาเหมาะมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้ก็จะตัวละคร carry เป็นเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับก็คือมันจะค่อนข้าง vary ตามสถานการณ์สถานการณ์เปลี่ยนไปก็ตัวละคร carry ของเราในความเหมาะสมในการเล่นตัวละคร carry มันก็จะต่างกันออกไปเพราะงั้นถ้าสมมติจะเลือกเปิดใครสักคนนึงไม่ได้มีอะไรก็ก็ซิลวูฟก็ดีนะครับอ่ะมาดูฝั่งตัวละครสี่ดาวกันบ้างนะครับสี่ดาวรอบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากๆเนาะเพราะว่าตัวละครมีประกอบไปด้วยตัวของแอสตาใช่ไหมครับเป็นตัวของลิงแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวของฮันยาเนาะซึ่งเอ่อโอเคแหละมีมีซึ่งมีตัวละครใหม่ถึง สอง ตัว คือตัวหันยา ซึ่งอ่ะ spoil นิดนึงว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเนาะแล้วก็เอ่อตัวของลิงก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่า โอเคแหละสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะเรามีตัวละครสาย sustain หรือว่าตัวละคร heal แค่ตัวเดียวอยู่แล้วคือตัวของนาตาชา ซึ่งการที่ได้การที่ผู้เล่นใหม่ได้เข้ามาเปิดตู้นี้เนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะได้ตัวละคร heal อีกหนึ่งตัวไปด้วยก็คือตัวของลิงก์สำหรับเอาไว้สำหรับการจบ เอ็ม โอ ซี ทั้ง สอง ห้องอะไรแบบนี้แล้วก็ถึงแม้ว่าแอสตาจะเป็นตัวละครแจกฟรีใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของอีเดลอนของแอสตาก็เป็นอีเดลอนที่ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็แบบคือยิ่งก็ได้ได้ขึ้นมาในแต่ละอีเดลอนก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะงั้นทุกทุกตัวละครในตู้นี้ยิ่งคุณเปิดได้ยิ่งคุณเปิดไปเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งดีหมดเลยเพราะงั้นถือเป็นอีกหนึ่งตู้ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับอันดับแรกคือตัวของลิงนะครับแน่นอนลิงก็เป็นตัวละครคล้ายๆกับตัวของนาตาชานั่นแหละสกิลต่อสู้ heal เดียวสกิล ultimate heal หมู่ใช่ไหมครับจุดเด่นของลิงจะไปอยู่ที่เรื่องของเอ่อสกิล ultimate ที่มีความสามารถในการล้าง debuff ด้วย จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างดีกว่านาตาชาประมาณหนึ่งเนาะคือของนาตาชาเนี่ยการล้าง debuff จะไปอยู่ที่ตัวของสกิลต่อเอ่อสกิลต่อสู้ใช่ไหมครับแล้วก็ล้างได้แค่ทีละตัวใช่ไหมแต่ว่าของลิงเนี่ยล้างเป็นหมู่เนาะแล้วก็คือเอาเอออาจจะแย่กว่าในแง่ที่ว่าเออมันอาจจะไม่ได้กดใช้งานได้บ่อย แต่ว่าโอเคแหละการล้าง debuff มันก็ก็เยอะนะครับในเพราะว่าสกิล ultimate มันคือล้างทุกคนในสนามใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดเด่นของตัวของลิงก็จะไปอยู่ที่ในส่วนของสกิลต่อสู้นะครับซึ่งมีความสามารถในการ taunt มอนก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวของมาเซเว่นเวลาที่เรากดสกิลต่อสู้ใส่ตัวละครสายทำลายล้างหรือว่าตัวอนุรักษ์อะไรเงี้ยไอตัวละครตัวนั้นก็จะได้รับตัวของ buff เอช พี เพิ่มขึ้นทำให้ตัวละครนั้นมีเลือดที่เยอะขึ้น แล้วก็ สอง คือจะมีความสามารถในการหลอกล่อ monster ไปตีตัวนั้นมากขึ้นด้วยนะครับก็ช่วยทำให้ทีมของเราปลอดภัยมากขึ้นนะไอ taunt มอนห้าเอ่อห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถือว่าถือว่า reliable อยู่ก็คือมันมันน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับก็ damage มันจะไปลงตัวละครที่เราต้องการให้มันลงอะนะครับเพราะงั้นก็ทีมของเรามันปลอดภัยขึ้นเยอะเนาะอ่ะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่มาในตู้เดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวของแอสตาเนาะซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครแจกฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนเลยว่า value ของมันก็จะไปอยู่ที่ตัวของเอ่ออีโดลอนเนาะเพราะว่าเป็นตัวละครแจกฟรีใช่ไหมอีโดลอนก็จะเป็นสิ่งสำคัญของตัวละครตัวนี้อยู่แล้วเนาะอ่ะเรามาดูทีละอีโดลอนกันนะครับ อี หนึ่ง เนาะช่วยทำให้เรื่องเอ่อช่วยทำให้ตัวของสกิลต่อสู้นะมีความสามารถในการเอ่อเจาะเกราะ monster มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้อีกหนึ่งครั้งเนาะอันนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ในแง่ของการ break เกราะ monster ในสถานการณ์ single target นะครับก็จริงๆแล้วแอสตาเป็นตัวละครที่ break เกราะ monster ใน single target ได้ดีอยู่แล้วนะมอนหมู่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า single target ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับการได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอันก็ช่วยทำให้เราเร่งเบรกเร่งจังหวะในการเบรกได้ง่ายขึ้นก็ก็ก็เป็นกลุ่มดาวหนึ่งที่ดีนะครับอันต่อมาคืออ่ะเมื่อปล่อยสกิล ultimate แล้วเมื่อปล่อยสกิล ultimate ใน turn ต่อไปจะไม่ลดจำนวนชาร์จเอ่อจำนวนชั้นของชาร์จ ถ้าเรามีแค่ อี สอง เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น แต่ว่าพอเราปลดไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงเขาเรียกอะไรเราจะไปถึงตัวของ อี สี่ เนี่ยมันจะค่อยมันจะมีประโยชน์มากขึ้นเนาะอ่ะเราคุย อี สี่ กันนิดนึงละกันนะครับ อี สี่ ช่วยทำให้จำนวนชั้นของการชาร์จพรสวรรค์เอ่อเมื่อเมื่อมันมากขึ้นนะครับมากขึ้นมากกว่าเท่ากับ สอง ขึ้นไปเนี่ยอัตราฟื้นฟูพลังงานของแอสตาจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะช่วยทำให้เรา มันอาจจะมีมันทำให้ในบางจังหวะเนาะมันทำให้ในบางจังหวะแอสตาของเราจะไม่จำเป็นต้องกดสกิลต่อสู้นะครับซึ่งถ้าไปผนวกกับซึ่งการไม่กดสกิลต่อสู้เนี่ยมีถ้าสมมติเราไม่มีอีโดรอนสองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งคือเราเสีย buff ใช่ปะแต่ว่าพอเรามี อี สี่ คู่กับ อี สอง ปุ๊บมันค่อนข้างการันตีเลยว่า หนึ่ง คือเราจะได้พลังงาน พอๆเดิมนะครับสองคือเราจะได้ สอง คือเราก็จะไม่เสีย buff ด้วย เพราะงั้นจริงๆแล้ว อี สอง มันจะเห็นผลชัดจริงๆ ตอนที่เรามี อี สี่ เรียบร้อยแล้วเนาะเออก็ประมาณแถวๆนี้นะครับเอ่อแล้วก็สุดท้ายคือ e d o l o n หกเนาะก็คือลดลดการลดจำนวนชั้นของชาร์จของพรสวรรค์ของในแต่ละ turn ลง หนึ่ง ชั้นอ่ะตรงนี้ก็ทำให้ช่วยช่วยทำให้แอสตามัน maintain buff ในเรื่องของ เอ ที เค ผ่าน skill ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วทุก eidolon ของของแอสตาค่อนข้างดีนะ ทั้งในแง่ของ อี สี่ ที่ช่วยเรื่องพลังงานต่างๆ นานาแล้วก็เรื่องของการ maintain buff ก็ทำให้แอสตาสามารถแจก เอ ที เค แล้วก็ตัวของความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับเพราะงั้นยังไงซะมันก็ดีเนาะ อ่ะแล้วก็ตัวละครสีดาวตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของฮันยาเนาะซึ่งอันนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับเราได้มาเรียบร้อยแล้วครบถ้วนหมดแล้วนะครับผ่านการเล่นกิจกรรมล่าสุดที่เราที่ไอกิจกรรมล่าท้าผีอะนะครับอันนั้นเนาะก็เขาเปิดข้อมูลของตัวฮันยาให้เราดูเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลก็สรุปออกมาได้ตามนี้นะครับ skill ต่อสู้ของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำ damage กายภาพใส่ monster หนึ่งตัวเนาะอ่าแล้วก็มีการแปะสถานะ burden นะครับใส่ monster ตัวนั้นอ่าแล้วก็สถานะ burden ทำอะไรเนาะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการโจมตีปกติใช้งาน skill ต่อสู้หรือว่า ultimate ใส่ monster ที่ติดสถานะ burden นะครับก็จะครบ สอง ครั้งเนาะก็จะมีการสร้าง skill point หนึ่ง skill point นะครับโดยที่ตัวผลอันนี้สามารถ trigger ได้ สอง ครั้งต่อการติดสถานะ burden หนึ่ง ครั้งนะครับเออก็ keyword คือเราใช้เป็นตัวของการโจมตีปกติ skill ต่อสู้แล้วก็ skill ultimate เนาะการโจมตีประเภทอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นการใช้การโจมตีต่อเนื่องอะไรเงี้ยมันไม่นับอืมนะครับก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็คือต้องส่วนใหญ่แล้วก็คือต้องผ่าน turn ของแต่ละตัวละครไปนั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ gen skill point ของเราได้ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันอ่ะนะครับแล้วก็ trigger ได้ สอง ครั้งเนาะอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ skill ultimate นะครับที่มีความสามารถในการ buff เพื่อนร่วมทีม หนึ่ง คน buff อะไรบ้าง buff ความเร็วนะครับเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความเร็วของฮันยาเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการ buff เอ ที เค ให้กับตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้กินระยะเวลาทั้งหมด สอง turn ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ได้ใช้ประโยชน์ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วฮันยาจะเป็นตัวละครที่หนึ่งนะครับให้ในส่วนของ skill point ให้กับตัวละครให้กับทีมของเรา แล้วก็ สอง คือแจกความเร็วรวมถึง เอ ที เค ให้กับตัวละคร carry หนึ่งตัวที่เราเลือกนะครับประมาณนี้อ่ะซึ่งวิธีการเล่นหันยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเราจะสลับการใช้งานเป็นตามนี้เนาะก็คือเราจะกด skill ต่อสู้สลับกับการโจมตีปกตินะครับไปเรื่อยๆเนาะเพราะงั้นต่อต่อการกด skill ต่อสู้ หนึ่ง รอบเนาะเราได้ skill point คืนมา สอง ทีด้วยกันใช่ไหมครับก็คือหมายความว่าไงหมายความว่าฮันยาจะได้พลังงานเพิ่มขึ้นด้วยจากการที่เขาได้กด skill ต่อสู้ และ สอง คือไอการกด skill ต่อสู้ตรงนั้นน่ะไม่ได้เป็นการเสีย skill point ด้วยแถม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราโจมตีปกติคืนด้วย turn หนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าเราจะได้ skill point คืนมาสองรอบสองอันทันที get ไหมครับเพราะงั้นอันนี้คือต่อหนึ่ง หนึ่ง cycle ของฮันยานะต่อ หนึ่ง รอบของฮันยา ซึ่งโดยปกติเราจะเล่นกันประมาณเอ่อสี่ถึงห้า cycle อยู่แล้วถูกไหมครับนั่นหมายความว่า skill point ของที่ฮันยาสร้างมันถือว่าเยอะมากนะครับจริงๆคือคือต้องบอกว่าต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยแหละ skill point ตรงนี้เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าเยอะมากเลยเนาะหนึ่งคือตัวละคร carry ของเราได้ใช้ประโยชน์มากขึ้นแน่นอนถูกไหมครับสองคือตัวละคร support ของเราก็ได้ใช้ประโยชน์มากขึ้นเหมือนกัน อาจจะมีบางตัวละครที่อาจอยากจะกด skill ต่อสู้เรื่อยๆอยู่แล้วเช่นแอสตาอะไรเงี้ยแต่ว่าในบางสถานการณ์แอสตาอาจจะไม่ได้กดบ่อยๆ ก็ เราก็ได้กดแน่นอนเนาะถ้าเราเล่นคู่กับแอสตาอะไรแบบเนี้ยนะครับสองคือช่วยในเรื่องของการ break เกราะ monster ด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการการที่เราสามารถกด skill ต่อสู้ได้บ่อยใช่ไหม skill ต่อสู้กับการโจมตีปกติทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการเบรกเกราะผ่านการใช้งาน skill ต่อสู้ของทุกตัวละครมันดีกว่าการโจมตีปกติอยู่แล้วถูกไหมครับนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าโอกาสในการ break เกราะ monster ของเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วย ก็หมายความว่าความปลอดภัยในการเล่นของเราจะสูงขึ้นด้วย จากการที่เรา break เกราะ monster ได้บ่อยขึ้น และก็ damage break ของเราก็จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นมันค่อนข้างไหลเนาะมันโดยภาพรวมแล้วถือว่าค่อนข้างไหลมากๆนะครับ skill point สามารถใช้งานได้เยอะขึ้น rotation ของเราเร็วขึ้นแน่นอนเนาะเพราะว่าพลังพอเราได้กด skill ต่อสู้ปุ๊บพลังงานมาไวมากขึ้น rotation ของเราไวขึ้นแน่นอน มีเรื่องของการ buff เพื่อนร่วมทีมแจก speed ให้ตัวละคร carry ของเราได้เล่นไวขึ้น มี buff เอ ที เค ให้เพื่อนร่วมทีมของเราไวขึ้น เพื่อนร่วมทีมของเราตีแรงขึ้นจากตัวของ talent เออเบรกเกราะคือโดยภาพรวมแล้วดีหมดเลยครับ <laughs> ไม่ไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้เลยว่าจะหาข้อเสียอะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้จริงๆ เอาเป็นว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีแล้วกัน แล้วก็แล้วก็ทั้งความสามารถทั้งหมดตรงเนี้ย เป็นความสามารถที่ E เอ่อที่ E ศูนย์เนาะเพราะงั้นหมายความว่าขอขอแค่ว่าทุกคนเปิดได้ตัวหนึ่งก็คือโอเคแล้วกลุ่มดาวเรายังไม่รู้เนาะว่าทำอะไรได้บ้าง แต่ผมคิดว่ามันก็คงไม่แย่หรอกเออนะครับส่วนตู้ light cone รอบนี้ก็ต้องเตือนเหมือนเดิมนะครับว่าสำหรับเกมฮอนสำหรับเกม Honkai Star Rail นั้นเราไม่จำเป็นต้องเปิดตู้ light cone นะครับ ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเกมเกมเช่นนี้อย่าไปเกมของทาง hoyoverse เนี่ยอย่าไปสนใจกับตู้ light cone หรือว่าตู้อาวุธอะไรต่างๆ นานามากเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่ได้คุ้มค่าสำหรับเราเลยเนาะการเก็บ Stellar Jade ไปเปิดตัวของตู้ตู้ตัวละครเนี่ยสำคัญกับเรามากกว่า เพราะมันเพิ่มช่วยเพิ่มเรื่องของความหลากหลายในการเล่นเนาะดังนั้นก็ไม่แนะนำละกันอ่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวพูดโดยภาพรวมละกันว่าสำหรับใครที่อยากเปิดเนาะเอออันดับแรกนะครับ light cone ของ Argenti นะครับ light cone ของ Argenti ทำอะไรบ้างเนาะก็มีในเรื่องของการแจกค่า critical damage นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็เออมีในเรื่องของการที่ว่าตัวของถ้าเออแล้วก็มีเรื่องของการที่ว่าตัวของ skill ultimate จะแรงขึ้นนะครับตามค่าพลังงานสูงสุดของตัวของตัวละครตัวนั้น ซึ่งแน่นอน Argenti เป็นตัวละครที่เก็บ buff เต็มเต็มสองหลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องของพลังงานมันมี สอง หลอดเต็มๆอยู่แล้วเนี่ยมันได้ใช้เรื่องของ buff โบนัสความเสียหายท่าไม้ตายได้เต็มๆอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของการแจก critical damage ด้วย ยังไง sub เป็น best in slot สำหรับ Argenti อยู่แล้วนะครับเออเพียงแต่ว่าถ้าสมมติพูดในแง่ในเรื่องของความน่าใช้งานกับตัวละครตัวอื่นอะไรเงี้ยณปัจจุบันตัวละครที่ damage หลักมาจาก skill ultimate ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะมี หนึ่ง ก็คือโอเคมีตัวของ เซอร์วลใช่ไหมครับที่ที่สามารถที่อาจจะพอได้ได้ใช้งานได้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนตัวละครอื่นที่มี damage มาจาก skill ultimate ก็ก็อาจจะมีตัวเฮอร์ต้าอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเฮอร์ต้าจริงๆแล้วถ้าในสถานการณ์ที่เป็นเอ่อมอนเยอะๆเนาะหมายถึงว่ามอนเยอะๆเราเราได้ trigger passive บ่อยๆเนี่ย damage มันก็จะมาจากการโจมตีต่อเนื่องนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าสมมติเราไปเจอกับสถานการณ์มอนเดี่ยวหรือสถานการณ์ที่ monster เลือดมันหนามากๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว damage เขาจะมาจาก ulti เนาะก็อาจจะพอใช้งานได้แต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าเฮอร์ต้าก็คือเฮอร์ต้า ถูกปะดังนั้นโดยภาพรวมแล้วก็หาที่ใช้งานแบบตัวละครที่หยิบมาใช้งานได้จริงๆเลยไม่ไม่ได้เยอะเบอร์นั้น ดังนั้นก็เอาเป็นว่าก็เอาเป็นว่าอวย Argenti ก็เปิดเปิดมาแล้วกัน แต่ว่าถ้าไม่ไม่อวยก็ก็ก็ข้ามไปเถอะนะครับอ่ะ light cone อีกอันนึงนะครับเป็นตัวของ Incessant Rain เนาะซึ่งอันนี้เป็น light cone ประจำตัวของตัว Silver Wolf นะครับก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มค่าอัตราสร้างสถานะให้ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็เอ่อเมื่อผู้สวมใส่มีการแปะ debuff อะไรให้กับศัตรูใช่ไหมครับก็จะมีการเพิ่มอัตรา critical ต่างๆนานาคือเอาเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของ damage ส่วนตัวของตัวละครละกัน จริงๆก็เป็น light เออก็เป็น light cone ประจำตัวของ Silver Wolf นั่นแหละนะครับแต่ว่าก็แน่นอนมันเป็นเรื่องของการเพิ่ม damage ส่วนตัว จริงๆ Silver Wolf อาจจะไม่ได้ต้องการใช้มากเนาะหลักๆแล้ว Silver Wolf เป็นเรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมใช่ไหมครับก็การมี damage ส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณนึงก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะมากขนาดนั้น ตัวละครที่อาจจะได้หยิบไปใช้ประโยชน์จริงๆอาจจะเป็นตัวละครแบบตัวตัวเราเปิดไปแล้วส่วนใหญ่เราจะได้ไปใช้กับตัวละครอื่นมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นแบบเวลอะไรเงี้ยซึ่งซึ่ง damage ส่วนตัวเวลมันค่อนข้างสูงเนาะการได้อัตราสร้างสถานะขึ้นไปปุ๊บก็เวลก็สามารถทำ cri ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไม่ต้องทำเอ่อสร้างสถานะเยอะในการเอาไปยกมอนมากมายอะไรแหละใช่ไหมแล้วก็ได้ critical damage ไปเพิ่มเติมด้วยก็เวลก็ได้ใช้ประโยชน์ขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่แล้วเราเปิดอันนี้มาเราจะได้ไปใช้กับตรงอื่นมากกว่าซิลวูฟมันจะเหมาะกับเอาเอา light cone อื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการ support ทีมเพื่อนร่วมทีมมากกว่าเนาะยกตัวอย่างเช่นตัวของ resolution ที่มีเรื่องของการลด defense monster ด้วยอะไรเงี้ยคือโดยภาพรวมแล้วไปใช้ลักษณะอย่างนั้นจะดีกว่า อันนี้คือในกรณีที่ทุกคนไม่ได้มี light cone เอ่อที่เป็นของกิจกรรมเนาะเพราะเพราะว่ากิจกรรมมันเป็นกิจกรรมช่วงต้นเกมบางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นใหม่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่เล่นมาตั้งแต่กิจกรรมเปิดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เปิดตัวของ Silver Wolf อะไรเงี้ยก็ใช้ light cone นั้นแหละนะครับโดยภาพรวมแล้วดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้มาดูสี่ดาวกันบ้างนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยตัวนี้เนาะอันแรกก็คือตัวของ Under the Blue Sky นะครับก็ light cone อันนี้ช่วยในเรื่องของการแจกค่าคีเอ่อ critical rate เมื่อเราทำการจัดการศัตรูเป้าหมายได้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะโดยแจกเป็นระยะเวลาทั้งหมดสาม turn ด้วยกันเอ่อก็เอาเป็นว่าประโยชน์หลักๆของ light cone อันนี้คือเรื่องของการแจกค่า critical rate เนาะเอ่อก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีถ้าสมมติว่าเราถ้าเราสามารถเอ่อเลี้ยงในส่วนของค่า critical rate ได้ได้จริงๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราขัดได้สูงๆนะโดยภาพรวมแล้วการใช้งานพวกแบบว่า light cone สายฟรีอย่างตัวของออริออนเนี่ยกับหลายๆตัวละครเลยมันมันค่อนข้างคุ้มกว่า ซึ่งซึ่ง light cone อันเนี้ยโดยภาพรวมแล้วเป็น light cone ที่เราหาง่ายเนาะขัด ห้า ได้สบายๆ stat ห้า ดาวด้วย ตัวละครของเราก็จะอึดกว่าปกติด้วย เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ค่อยน่าใช้งานขนาดนั้นเนาะมันเป็นตัวมันเป็น light cone ทางเลือกรองๆสำหรับตัวหลายหลายๆตัวละครมากกว่ายกอย่างเช่น สมมติว่าใครมีจิ้งหลิวอยู่อะไรเงี้ยแล้วตัวของออริออนเอาไปใช้กับตัวละครอื่นอยู่อะไรเงี้ยใช่ครับ Under the Blue Sky ก็จะเป็นตัวเลือกรองๆที่จิ้งหลิวจิ้งหลิวสามารถหยิบไปใช้งานได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะของการที่ว่าว่าเออตัวละครอื่นไม่มีไม่มีมีคนใช้งานเอลออนอยู่แล้วก็หยิบไอ้ light cone อันนี้มาใช้งานเฉยๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะงั้นก็โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ดีเบอร์นั้นนะอ่า light cone อีกอันหนึ่งนะครับที่มาในตู้เดียวกันก็จะเป็นตัวของ Post Op นะครับอันก็ light cone นี้ช่วยหลักๆ แล้วประเด็นหลักๆของเขาเลยอยู่ที่เรื่องของการเพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับก็ทำให้ตัวละคร ของเราตัวละคร heal ของเราก็จะกด ulti ได้ได้ได้เร็วมากขึ้นอ่าก็จะมีกับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประโยชน์กับตัวละครอ่าที่เขาเรียกส่วนใหญ่แล้วจะประโยชน์จะไปอยู่กับตัวละครที่เราเราอยากได้ uptime skill ultimate บ่อยๆ เพื่อช่วยเพราะว่าเพราะว่า heal ไม่พออะไรเงี้ย get ไหมยกตัวอย่างเช่นอ่ะจริงๆแล้วนานาชาก็หยิบมาใช้งานได้นะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเออเขาเรียกอะไร heal หลักๆของนานาชาไปไปอยู่ที่ skill ultimate ใช่ไหมครับก็การที่ได้ skill ultimate มาบ่อยๆก็ช่วยเรื่องของความปลอดภัยของทีมได้ได้เยอะประมาณนึงเอ่อลิงก็ใช้งานได้ก็ลิงถ้าสมมติว่าได้ post op ไปช่วยก็ทำให้เขากด ulti ได้บ่อยขึ้น ก็แน่นอน heal เพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นล้าง debuff เพื่อนร่วมทีมได้ง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็มันก็มีประโยชน์อยู่ของมันอยู่ เพียงแต่ว่า ถามว่าจำเป็นมากไหมก็ไม่ เพราะว่าจริงๆแล้ว light cone สายฟรีดีๆ ก็มีเหมือนกัน ต้องบอกว่าตัวละครพวกนี้โดยภาพรวมแล้วถ้าทำ speed เยอะพอเนาะหมายถึงว่าถ้าเราทำ speed ของตัวละครสาย heal ได้เยอะพอจำนวน turn มันจะเยอะจำจำนวน turn ในการที่ตัวละคร heal พวกนี้จะมาสร้างความปลอดภัยให้เพื่อนร่วมทีมมันจะเยอะอยู่แล้ว แล้วการ heal เพราะเอ่อการ heal ด้วยด้วยด้วย light cone ปกติทั่วไปที่ไม่มีการแจกค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมันก็เพียงพอในการใช้งานอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นบางทีแล้วเราอาจจะอยากใช้งาน light cone อื่น ๆ ที่มีความสามารถในการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราแรงขึ้น หรือว่าจบต่างๆ ได้ไวขึ้น ยกตัวอย่างเช่นตัวของควิดโปรคูโอซึ่งเป็น light cone สายฟรีนะครับ light cone นี้ช่วยในเรื่องของการแจกพลังงานเนาะก็ทำให้ตัวละคร carry ของเราหรือว่าตัวละครตัวอื่นใช่ไหมครับเร่ง skill ultimate ขึ้นมาได้ไวขึ้น ก็จะมีสิทธิ์ในการจบตัวของ เอ็ม โอ ซี ได้ไวขึ้นเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเนาะก็จะเป็นตัวของ The Bird of the Self นะครับอันนี้เป็น light cone สายปัญญาเนาะก็มีมีผลในเรื่องของการเพิ่ม damage เอ่อการโจมตีต่อเนื่องใช่ไหมครับก็ตัวละครที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ก็จะเป็นตัวของอ่าจิงหยวนใช่ไหมก็จะเป็นตัวของเอ่อ จริงๆ แล้วก็ตัวเฮอร์ต้าก็ใช้ก็ใช้งานได้นะครับแล้วแล้วก็ตัวของฮิเมโกะก็สามารถใช้งานได้ แต่จริงๆ แล้วฮิเมโกะเป็นตัวละครที่ถ้าสมมติว่า monster มันไม่ได้เป็น trash mob มากอะเราเบรกเกราะ monster ไม่ได้บ่อยอะไรแบบเนี้ยเอ่อ damage หลักเขาจะมาจาก skill ต่อสู้ซะมากกว่าเนาะเพราะงั้นจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าในสถานการณ์มอนเดี่ยวหรือว่ามอนที่มันเกราะหนาๆมากแล้วเราไม่ได้ใช้งาน passive บ่อยๆเนี่ยก็อันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันเพราะงั้นโดยภาพรวมมันก็ไม่ค่อยดีนะเออก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรเบอร์นั้นเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับเออเอาเป็นว่าสำหรับตู้ตัวละครรอบนี้ผมมองว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะแบบให้ถ้าให้ rank ก็ rank S S บวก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 ได้เลยอะเพราะว่าอาจจะลองนึกลองลองไปดูในส่วนของตู้ซิลวูก็ได้นะครับซิลเป็นตัวละครที่ดีมากอยู่แล้วเราเราเรารู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวละครสี่ดาวในตู้ก็ยังเป็นตัวละครสี่ดาวที่ยังไงซะเราก็ได้หยิบไปใช้ประโยชน์แน่ๆอยู่แล้วจริงไหมเออก็มีลิงก์อ่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีตัวละคร heal เอ่อห้าดาวใช่ไหมครับก็มีหลักๆเราก็จะได้ใช้แค่นาตาชาอย่างเดียวลิงก์ก็จะเข้ามาช่วยเราได้เยอะอยู่ในชุดนี้ กลุ่มดาวแอสตาก็เป็นกลุ่มดาวที่ value สูงมากๆฮันยาเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเออเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นตัวละครที่ดีขนาดไหนเนาะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วดีทั้งดีทั้งตู้ได้ใครมาก็ไม่เสียใจถูกไหมครับเพราะงั้นก็เออสามารถลงทรัพยากรกับตู้นี้ได้เลยเนาะส่วนตู้อาวุธก็ไม่ค่อยแนะนำนะยังไงซะก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันแล้วก็โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ มี light cone อะไรที่ดีขนาดนั้นที่ถึงขั้นที่ว่าเราต้องมานั่งจ่าย Stellar Jade เพื่อเพื่อหยิบมาใช้งานเนาะความหลากหลายในการใช้งานของ light cone พวกนั้นก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากเหมือนกันเพราะงั้นก็ไม่แนะนำละกัน แนะนำว่าเก็บเพชรเอาไว้เปิดตู้ตัวละครจะดีกว่านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็รอกันนิดนึงละกันสำหรับใครที่จะเปิด Argenti เนาะก็ยังไงซะเดี๋ยวพอจอมา test ตัวละครให้ดูกันอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปไกด์ตัวละครด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ายังไม่มั่นใจก็รอกันก่อนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำออกมาให้ละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมไปด้วยละกันจะได้ไม่พลาดคลิปนะส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ